ไอดินปั้นอะไร
มัน
หืม
มันงูลูก
ปั้นงูลูก
มันงู
แม่เริ่มสิงงแล้วไผเป็นแม่เป็นลูกเนี่ย
มันปลาบานด้วย
นะ
มันสีม่วงด้วยสีม่วง
สีม่วงด้วย
สีม่วงด้วย เป็นสีม่วง ตัวข้าง ตัวไดโนเสาร์ลูก
เวลาปั้นไดโนเสาร์บ่ครับ
ปั้นไดโนเสาร์
อืม
ได้แล้ว
เอาปั้นให้อีแม่เบิ่งแหน่มันเป็นตัวจั่งใดไดโนเสาร์
แม่
ไดโนเสาร์ชื่อหยังลูก
มันโตเป็นหางมันเนาะ
ไดโนเสาร์ชื่อหยัง
มันคือนี่
หืม
มันกินผักตัวไม้นะ แล้วอะไรว่าเขากินผักตัวไม้
ไดโนเสาร์กินผัก ไดโนเสาร์กินผักบ่ลูก อ่ะ
แม่ใกล้เสร็จแล้วนะ
ใกล้เสร็จแล้วนะ โอเค
จะบอกอีก
หืม
ฉันกิน ข้างๆฉันกิน
ไหนดูไดโนเสาร์หน่อย
นี่ มันตัวสีม่วงแบบนี้
ไดโนเสาร์ตัวสีม่วงแบบนี้บ่ลูก
มันแล้วของต้องสีม่วงแบบนี้
อ๋อ
แม่ว่าแล้ว
ใหญ่ขึ้นหนูสิเป็นอิหยังลูก
แม่กับข้าว
หืม
แม่ทำรถก่อน
หนูล่ะคือเฮ็ดหลายอย่างแท้
แม่เฮ็ดหลายอย่าง
ใช้ไดโนเสาร์แม่
แม่ไดโนเสาร์
ไดโนเสารัส
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสารัสแล้วก็อะไร ไทรเซราทอปส์เหรอ
ไทรเซราทอปส์แม่หิวไหม
หิว หนูจะทำอะไรให้แม่กิน
ทำแมว
วาย แม่บ่กินแมวแล้ว
มันมีเม็ดตาขนมัน
โอ้ไผสิกินแมวเนาะ ไอดินจะนอนตอนไหน นอนไหม
แม่เดียดแมว
ปิดไฟนอน
แม่เดียดแมว
หนูเดียดแมวบ่ลูก
แม่เดียดแมว แม่ทำแมวก่อนทำแมว
ปั้นแมวหลาสิปั้นแมว ใส่แม่เบิ่งแมวเบิ่งหลาแหน่
แมวมากา